สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องเชียร์ลำเพลิน Official ครับผม บรรยากาศช่วงแรงๆครับอยู่ที่โดมนะครับ อยู่ที่โดมนะครับผมบรรยากาศตอนแรงๆวัว แสดงว่าเพิ่นบ่ทันมาเอาที่หัว ลำเพลินโชว์ซ้อมกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ สู้ๆเด้อลูกเต่าสุคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ โอ้ย ลำเพลินก็ยังไม่มาลำแพนแล้วก็ยังไม่มา มาหาใครเอ่ย
มาหาพ่อโจค่ะ
โอ้ยัง
พ่อพ่อโจนัดมา
อ๋อ แค่นั้นกี่โมง
แกบอกว่าเย็นๆแกน่าจะกลับมาจาก
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เออ อ่าอ่า อ่า บรรยากาศยามแรงๆนะครับ
อากาศเย็นดีดีเนาะมื้อนี้
อืม ร้านบ่ทันมา
มันเลยไปสวนหมากอินทผลัม
อยู่ทางไกลๆนี่แม่นบ่ รถข่อยแล้วแล้วได
ใช่หรอบ่
จะไปเบิ่งบ่
พาไป พาไป
ไปเบิ่งให้แหน่ นี่ใกล้ๆนี่
ย่างมาจังหันหรอ โอ้เอาเอาเข้ามาว่าหันเนาะ
นี่ ข้างเรือนนี่แหม
เอาข่อยย่างมาแล้ว
ไปเบิ่งให้แหน่ไปส่งให้แหน่
เจ้าได้ย่างมา ไปไปบวช
ไปเลยไปไปแล้วก็ไปนอนเลย
ไปเบิ่งรถ
ไปเบิ่งมาเจ้าบ่ทันมา
ไปขึ้นไปนอนถ่ายรูปไปเฮียน
มาอยู่ใกล้ๆนี่
เปิด
เบิ่งข่อยแหน่ สมกับข่อยเมื่อยบ่ เหลือเหลือเฮ็ดสี สีเคลือบให้มัน บ่ให้มันหมองแหมสีขาว
โอ้ย
เดี๋ยวไปนั่งให้แหน่
เอาก็เฮ็ดสองอัน
บ่เอานอนลงพุ่นก็ได้อีก
ว่านี่แหม
ใส่
นี่คือเฮ็ดสอง
มันเอาคืนได้ ยามตรวจสภาพเราก็เอาคืน จะไปนั่งเบิ่งก่อน
โอ้ไปหาผู้ใดเนาะมานอนเฮียงเนาะ
บ่แล้วนอนนอนผู้เดียวตั่วเนาะ
นั่นบ่แม่นดอก นอนทางนี้ก็ได้นอนทางนี้ก็ได้
บ่ บ่อันนั้นเอาลงอีกพุ่นอีกก็ได้
ที่
เออยาวไปเลยพุ่น ถอดหัวแล้วก็เอาลงไปเลย
อู้ยคืองามแท้
งามนั่งแหน่นั่งแหน่
งามบ่
อู้ย
งามค่ะ
ยกโป้ให้แหน่ยกโป้ให้แหน่ ยกสองโปเลยยายคือจะงามบ่
งาม
เนาะ
แม่น
แอร์เปิดเย็นสบายเลย
เออบุญวาสนาหลายเด้กว่าสิได้นั่ง
บุญ บุญเป็นเป็นบุญนำอยู่นำซ้อกับบอสได้บุญคัก
อืม
เอาอีหลี
ข้อยก็บุญวาสนาหลายเด้ข้อยเลยมานั่งรถงาม
แม่นเจ้าก็มานั่งเจิมให้ข้อยเจ้าก็เป็นเป็นบุญข้อยอีก เพิ่นคือสิบ่ไล่ข้อยหนีดอกเนาะ
บ่
<laughs> มีแต่ซุมบ่ได้ไปต่อข้อยได้ไปต่อบ่น้อวะ
ก็ดีอยู่เด้ออั่นออกมาใหม่ๆก็ถูกเลขอยู่เนาะ
เนาะก็โศกไปได้เนาะ
ถูกหวยโชคอยู่เด้
หกศูนย์ตึ้มเลยแหมโศกอยู่เฮงเฮงเฮงรวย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 
รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง
อ่า
ปังปังปัง ร้อยล้านพันล้านเด้อประการเอ้ย
โอ้ยวิทย์ วิทย์วิทย์รถตู้นี่ก็ดีใจแล้วนะ งามเนาะยายเนาะ
ข้าวเดียวกับเวียดนั่นล่ะว่ามีตู้นี่พร้อม
อืม เนี่ย
งาม
แนวใส่นะยังเต็ม
พู้น
พู้นน่ะ
อืม
ข้อยใส่ลำโพงไว้พู้น
พู้น เต็มแล้ว
อืมบ่บ่ทันได้เอาออก อุ้ยแจ๋วพู้นหม้องไว้หม้องหยังแม่นหมด
คือดีแท้วะ อยากวางหยังก็วางได้โอ้คือดีแท้
อืม หม้องแขวนผ้าครับผม แขวนผ้า
อันอันนี้ก็เฮ็ดใหม่คือกันบ่
แม่ใหม่หมดเฮ็ดใหม่หมดนี่ นี่เขาก็เปิด
อืม
นี่ปิดไฟ
โอ้แต่คือได้ขี่รถงามแท้ประการ
นี่ปิดไฟ
เนาะ
งามบ่
คือเป็นจื้นๆน้ำติ
ข้อยเฮ็ดน้ำขวมมื้อหนึ่ง เขามาติดผ้าม่านให้มื้อหนึ่ง เขามาแต่อ่านเสลภูมิ
ติดแอร์
เขาว่าห้าร้อย ข้อยให้เขาพันหนึ่งพู้นข้อยดีใจหลาย
โอ้ย
สวยขอบคุณคุณยายนะครับที่มาเจิมให้
จ้า
มื้อแรกก็เจิมให้ เดี๋ยวสิพาลำแพนลำเพลินมานั่งเล่นจักหน่อย
เนาะโอ๊ยเย็นดีปานหยังล่ะ
นอนเล่นล่ะเนาะ
แม่น มาเด้อมาหาเด้อ
เบิ่งเลยพู้น
ตีนดำมันเป็นตาขึ้นเด้
โอ้ยแฮ่งมีแต่ขี้ดิน สวยงาม
งามคักเออ ดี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  รวยรวยรวย
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ รวยรวยรวย
รวยรวยรวย
สุขภาพแข็งแรง ขับเองเด้อปีนี้
บ่ บ่ให้บินเลยกัน
เดี๋ยว บินบ่ได้เดะภา
บ่ บ่ให้บินเลย
ภาระมันหลาย อู้คือลมเย็นดีแท้มื้อนี้
เห็นไปบ่ผู้ใดสิหาผา
เป็นตากินอั่น ป่นกบป่นเขียดไปซั้นล่ะ
เนาะอากาศมันสิ
เพิ่นคิดอยากป่นกบแหม ป่นกบแบบว่าขาโต้ๆใหญ่ๆแหน่เนาะ เอ้ย
มันเป็นปุยๆเนาะ
ปมป่นกบ อู้ อยากคิดอยากป่นกบ
เป็นปุยๆแหมเป็น
เออ
เป็นนั่น
ผักติ้วบัดนี้ เอ้ย
โอ้ย
ห่าแดกดาก
สี
แต่ว่าไข่นี่แหล้ว
ใช่กระหายปวด
ย่างเลาะเบิ่งครัว
จะเปลี่ยนอีกจักส สองสามเดือนมาต้องกินไข่แล้วเอาไปไว้จังไดล่ะเนาะ
โอ้ นี่คือบ่เอามันไปแจกเขา
แจกหลายแจกจนหมดแล้ว
แก่คนคักเลย
ยักอุ้ยตกใจไหม
ไม่ยัง
นึกว่าไผยืนอยู่นั่นไหม
มือหนึ่งเอาตื่นเนาะ
เอ้าไผสิบ่ตื่นเนาะพุ่นน่ะ คือ
เพราะว่ากลางคืนนั่งยิ้มได้
คือ คือเห็นแต่หัวนี่แหมอุ๊ย
เอามือนึงอ่ะไปบ้านเขาเห็นเพิ่นยกหุ่นมาใส่อันนี้ล่ะ
เออ
จนตื่นเนาะ
ยามใดสิได้ย้ายเข้าครัวนี่
ไว้คือบ่บุ
เอาเป็นหยัง
มึงงาม
เอางามก็ต้องอยู่ตัวเนาะ
มาขั้นไหนแล้ว
แต่ว่าอยู่จั่งซี้โล่งเด้ เข้าไปทางในเอาได้บัดนี้เชื่อบ่
แม่น
เอา เฮ้ย ลำเพลินหรือลำแพนอ่ะ ใช่ไหม
แสดงว่าเพิ่นมาแล้วเขามากลาง
ไปไปไป มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไปบอกเพิ่นยกรถมา
เฮ้ ลำเพลินลำเพลินลำแพน
ทั้งหมดจังมือก่อนพ่อ
สองแสนหา ลำเพลิน ลำแพน เปิดในสอบมาก่อน
ไม่เปิดที่ยังข่อยเบิ่ง
มาเบิ่งโหลดมาเบิ่งโหลดเล่าเนี่ยงามงาม
นี่ดิ
อ๋อรถเจ้าบ่
เอ้ยมาเบิ่งเนี่ย
เอาข่อยก็ว่ารถผู้ใดโอ้คือเป็นตายูแท้
นั่นเนี่ย
เปิดไฟก่อน
เออน่ารักดีมีทีวงทีวี
มีแอร์ มีแอร์พร้อมนะ
เอาคือแล้วเร็วแท้
เบิ่งหม่องนอน
อุ้ยเดือนหนึ่งพุ่น
ดีค่ะ
อืม
ขึ้นไปเจิมให้แน่
อืม
ไหนขอดูหน่อย
มาเร็วๆมาเร็วๆ เร็วๆ
รองเท้าข้างล่างใช่ไหม
หนึ่งสองครับเอ้ยจุ๊บ
อืม
มาด้วย ซอเจิมให้แล้ว
ปาด
ย่ายขึ้นไปนั่งเลยได้มึงหนึ่ง
เอาก็เป็นตาหักแท้
เอามันตะหักดิ
จังว่าเฮ็ดจังซี่บ่อึดหม้องวางของจังว่ามัน
ดูนี่ไว้สามารถ
เบาะนุ่นเบาะเบาะนอนลงไปยาวสุดเลย
ดู ดูพี่เพลิร์นนอนให้ด้วยโอ้โห
โอ้โห
มันสิบ่อยากได้ให้พ่อนางสิซั่นเด้อ
แพน แพนขึ้นไปเร็ว
ดีปานนี้เนาะนอนก็สิดี
โอ้โห
มีแอร์ด้วยสวยจัง
มีแอร์
เออ น่าอยู่จัง
เนาะ
อันนี้ไฟไม่ต้องสตาร์ทก็เปิดแอร์ได้เลยมันมีแบตมีอะไร
อืมเป็นเหมือน
เอ๊ ลำแพนก็ขึ้นแล้ว
อันนี้คือที่นอนทำแบบนี้เลย
บ่นึงเป็นระเบียบ
ใช่
ใช่ไหมคะ
เรียบร้อยดีบ่อึดแต่หม้องวางขอ้งกันดีซั่นเด้
โอ สวยจังเลยค่ะ
แล้วก็เอาฟูกอะไรไปนอน
ถ้าใครอยากไปนอนก็มานอนเลย
ใช่
เอามันก็สบายตัวนี่
สบายแล้วเนาะ
เอาถ้าใครอยากนั่งก็มานั่ง
ดีเด้
เออดูทีวีก็ได้
เลย
เป็นบ้าน
อืม
รถบ้านรถบ้าน
รถบ้า รถบ้าน
รถบ้าน
เอาด้วย
รถบ้า
รถบ้านรถบ้าน
อะไรนะ
ปลั๊กไฟก็มีเสียบ
เบิ้งหม่องไส้ของแม่คือหลายแท้
โอ้โห
ข้างหลังก็มีนะซอข้างหลังนู่น
จ้า
อืมกล่องใช่ไหม
เป็นชั้นเป็นชั้น ที่แขวนพงแขวนผ้ามีหมดเลย
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
มาอยู่กับยายไลนี่แหละ
สวยงามมาก
วันไหนที่อ่ะแล้วก็มานอนกับยายไลนี่แหละ
เออ วันไหนไปงานไง วันไหนไปงานก็มานอนกับยายเด้อ
ใช่ใช่
ยายแล้วทำไมต้องขับเป็นไหมเนี่ย
หมอน
ใครขับใครขับ
หมอนคล้ายๆหมอนเรา
หมอหมออ๋อหมอ
มันจะมี เอฟ ซี ที่เอามาให้เราไง
ใช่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 เห็นไหมนี่ป๊าป๊าก็อยู่
อุ้ย เอ้ย
กังนัมคลินิกเหรอ
หืม
ยายจืนเหมือนกังนัมคลินิก
ถอดออก
หืม
ทางเขาก็ไปหกสาม
ยายไรละแล้วใครนอน
ถอดออก
ยายนอนคนเดียว ไปคนเดียวนอนคนเดียว
แล้วใครขับแล้วใครขับ
ขับคนเดียว
เราไม่มีใครเลยเหรอ
บอกไปผู้เดียว
ครั้งนี้ยายไรนอนครั้งนี้กิ๊กยายไรนอน
แล้วเพื่อนไปกับยายไหมล่ะ อืม
ไปไหน
ใครนะ
ยา
แพนจะนอนไหน
ถ้าโรงเรียนปิด
แพนนอนไหน
ตอนนี้
นอนนี้เนาะ
นอนนี้เออ
อันนี้น้อยนี่เนาะ
ไม่เอา
มันตาหักดีนะเจาะ
ไม่เอา
ไม่เอา
แมนตาหักแล้วเราจะกระบอกขึ้นไหมบ่ค่ะ
อืม แมนยับตัวสภาพก็เอาบล็อกขึ้น
เขาจะ
เจ้าก็ส่งกวางเจ้าก็
อ่ามันก็ดีปะนี่เลยล่ะ
โอ้ยดีเนาะ
ส่งกวางส่งกวางดีค่ะเนาะ
แมนแมนเกะเกะอีหยังนี่แบบ อุ้ยตายตาย
โอ้โอ้โอ้ระวัง
มอแต่น้ำมีของมีกะโหลกกะลังเขาก็
เกะเกะ อุ้ยตาย
อืม
ของหลาย
ทุกคนดูนี่
ของแล้วก็ใส่
นี่แหละว่าง
ทั้งใจความ
ว่างแต่ข้างในแต่มืดเลย
ไอ้กระ กระเป๋าเดินถอกเดินทาง
ใช่
พี่เพิร์นแม่โทษนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
เฮ็ดจังซี่ให้พอน้ำเพิ่นสินอนสบาย
ทุก
แม่พี่
สบาย
คนดูนี่
พี่เพิร์นแม่ขอดูหน่อย อู้
ใส่กล่องใส่อะไรได้สบายเลย
มาขออนุญาตนะ ว้าว
อะไรอ่ะ
โอ้โห
อันนี้แหละ
อ่ะดูดูดู
อันนั้นยังไม่ได้เก็บออกเลย
อุ้ย
โอ้โห สุดยอดเลย
ลำโพงกัน <laughs> อีสอสอเจิมให้ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆหมดงวดไวๆ
สุดยอดไหม เฮงเฮงปังปัง หมดหมดไปไว้โอ้ยสองอัน
อืม
เมื่อกี่บาทยายไร
อันนี้ยังก่อนสองอันสองเดือนกับหมดแล้วนี่
กี่บาท กี่บาท
อะไร
กี่บาทอันนี้กี่บาท
จัก
ก็บะ
จักบาท
เจ้าบาทโอ้ยเจ้าบาท
เออมันถาม
กี่บาทยายไร
กี่บาท
กี่บาท กี่บาท
สองบาท
นอนดีเลยนี่
โอ้
สบายเลย
สองบาททำไมมัน
แล้วมันทรงกว้างคัก
สองบาท
กว้าง
ว่างของว่างหยังก็ดี
ทำไมสวยจัง
ไว้พวกกล่องพวกครีมพวกหยังได้สบาย
แมนแมนแมน
ยายไร ซื้อของแบบไม่แพงเหรอ
เอารถป้าป่าไปทำโลด
ฮะ
อืมแม่นเนาะเขามาเอาของ
ป้าป๋าซื้อของแบบไม่
อืม
สิบ่
แพงเหรอ
ลำแพนอยากได้ไหมแบบนี้ อืมอืมอืม มันเหมือนบ้านเลยนะสอ
เด้อป้า
แมน
ที่แรกว่าจะ
เอาไปทำเนาะ
ที่แรกว่าจะทำบ้านก็เลยว่า
เอาไปทำไหม
เราไม่ได้อยู่ไง เราใช้นี่เดินทาง
แบบนี้นะดี
เมื่อกี้หนู
อืม
เวลาตรวจสภาพแล้วก็บอกขึ้น
เชิญปุ๊กอันนี้อยู่
กล่องเกิงก็ใส่ได้หมดเลยข้างบน
แมน
เจ้าของขับเดี๋ยวเสียเวลาไหนน่ะนอนพอ
เอ้า
ไม่มีคน
เครื่อง
ก็บ่
ขับ
สำอางใส่
คอยกะหกทุ่มข้อยก็นอนแล้วเนาะ
เครื่องสำอางใส่นี่
นอนก็นอนฮอดแจ้ง
ตอนมาแล้วก็ไปจอดเขาก็นอนหมดเนาะ
ก็คอยถ่ายคลิปจนฮอดหกทุ่มข้อยก็นอน
เพื่อนถอดรองเท้าใส่ถอดไปใส่รองเท้าไป
ใส่เลยใส่เลย โอเคเนาะซอ
ดีเลยยาย นอนสบายสบายเลยเอา
สบายเลยนะนอนสบาย
เอาฟูกแล้วก็นอน
อะไร
อย่างสมมติว่าซอไปมันก็เปิดแอร์สบาย
อะไร ซ้ายหรือขวา
เอาแบ่งให้ยายไลชิม
ขวา มา
ให้ยายไลเธอเร็วๆมันมีเยอะอยู่ตรงนู้น
มา
นี่ลำเพลินเก็บมาเลยนะเร็วๆ
ไม่จ้าได้ใส่อย่างเดียว
อาจารย์ เอ้
ขับแป๊วคุย
ยไม่มีเลยสวยงามมากเลย
อามี
ทักมาในไลน์เลย
อามี
มีไหม
หนูอยากได้หมอนนี้อ่ะ
ของป้าไว้ของยายไล
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะใจให้ เอาไปเลย
ไม่เอาค่ะให้ยายไลไว้ก่อน
เอาเลย
บ่กระเป๋าขามันอยู่ไส
ให้ยายไลก่อน
ก็
แม่
ซอสนใจแล้วนั่นนี่เนาะ
เออน่าอยู่เลย
แม่นอีหลีกว้างดี
เอามันตะหักแหม
ยายเพิ่นอยากได้ให้
ให้ร้านขี่เด้พอดีแหงออก
สวยเพิ่น
YouTube มาบัดนี้แหงจังสีสำบายเลย
แมน ดีเลยน่าอยู่เลยเนี่ย
อืม โอเคเลยลำเพลิน
ดีเลยแหมแพนชอบนะ
แพนชอบไหม
อันอันคอมแอร์เอาไปใส่อ่ะ
ข้างล่าง
แล้วมันเป่าออกใส่
ออกข้างล่าง
อ๋อหมายถึงว่า
แอร์ก็ออกนี่
จังสีเห็นปะ
เขาทำข้างล่างให้เลย
อ๋อ
อยู่ข้างล่างเลยเย็น
เอาไปไปออกหมองใด
พี่แหม่ข้างล่างพี่แหม่
หมดเด้อน่ะ
ข้างล่างเลยเขาปอเป่าออกข้างล่างเลยเขาทำอย่างดีเลย
ห้ามขาดเนาะ
พอดีพอ
บ่เสียดายเงินเลยข่อย
บ่เหลือ
แล้วจะเปิดดังข้างหลังให้ดู
พี่เขมมาแล้วสิอยากได้อีกคนหนึ่ง
เห็นไป
ยัง
เห็นเห็นโหนมึงรู้แต่ลางตั้งลาง
อ๋อ
นี่ก็ใส่ได้ด้วยนี่
เก็บของได้บ่หน่อยๆนั่นข้างหลังอีกอะ
เอาเบาะนอนลงมาก็ได้
ตั
นอนลงมาหมดเลยเอาหัวมันออก
ว
แล้ว
เวลาเขาแขนขา
เอาเอาถือไว้ถือไว้พวกนี้สิ
เขาเอาลงไปทางนั้น
สิอ่านนำเสนอให้เบิ่ง นี่นี่
มันดีไป วาย
เดี๋ยวจะให้ซอดู
แค่นี้
ดีคักเลยล่ะ อันนี้คือ ที่วางอันนี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเราถ้าเราอยากนอนยาวไง
ว่านี่ก็ยาวคักแล้วนี่ เป็นเตียงหกฟุตผลตัวนี่
อืมค่ะ
ปิดสบายเลย
บาด
นอนได้สามสี่คน
อืมงามค่ะเนาะ
ก็นอนได้หมดเลยเหรอนี่บักหลายคนเลย
ใช่
แพนเดี๋ยวแพนจะลืมขวดนม
เอาแล้วเพื่อนลมอีกแล้ว
เราสนใจแล้ว
น่าอยู่เลยนี่
จองคิวเลย
มึงเนี่ยข้างล่าง
พอยโจแล้ว
แต่คิวมันนาน
ข้างล่างก็เก็บของได้อีกบ่หน่อยๆเนาะ
อืม เขามาติดผ้าม่านให้วันนี้สวยมาก
มาเอามาเอา
แล้วเพื่อนตกนะลูกมันจะตก
อันนี้เป็นกล้องบน
แล้วเพื่อนก็นอนนี่ก็ได้ เนาะ
โอ้โห
น่าอยู่เลย
แล้วมัน
โอ้โห
นอนได้ไหม
เวลาเรา
แล้วขนาดนี้อ่ะ
เวลาไปวงเราเพลินไปอยู่กับยายเลย
เล็กน้อยนอนข้างล่างก็ได้
<laughs>
แต่ว่าลุกขึ้นมาได้
เด็กก็นอนใต้เบาะที่อะไรขับเลย
เดี๋ยวเราจะขี่จักรยานเล่นเนาะ
เอากระเป๋า
ไม่เอา
เอา
อันลงไปน้ำสิไปจ่ายเงินน่ะ
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับบ๊ายบายแล้วเพลินบ๊ายบายแล้วบ๊ายบ
น่าอยู่เลย
เมื่อกี้หนูโยน
าย
มองไว้ลง
ก้อนหิน